สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆและ FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงตัวอินเวอร์เตอร์ on grid กับแรงดันไฟฟ้านะครับ ก็คือมีเพื่อนๆหลายท่านสอบถามกันเข้ามานะครับ ว่าที่บ้านไฟตกนะฮะ บางท่านก็มีปัญหาในเรื่องของไฟเกินนะครับ ไฟฟ้าเกินไฟตก ตัวอินเวอร์เตอร์ไม่สามารถ run ทำงานได้นะครับ ก็เราจะสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงนะฮะซึ่งผมเองนะที่บ้านผมเองก็เจอปัญหานี้เช่นกัน ก็คือในเรื่องของไฟตกนะครับ ตัวอินเวอร์เตอร์ก็ run บ้างไม่ run บ้างนะฮะซึ่งตัวอินเวอร์เตอร์ on grid เนี่ยมันสเปคแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อสเปคก็จะมีบอกนะครับว่าสามารถทำงานได้ในช่วงแรงดันไฟฟ้ากี่โวลต์นะฮะ เช่นที่ผมใช้งานอยู่ตัวนี้นะครับก็จะมีบอกไว้นะครับ สามารถทำงานได้ในช่วง 180 ถึง 260 โวลต์นะครับ ถ้าแรงดันต่ำกว่า 180 ปั๊บหยุดทำงานนะครับ ไม่ run ถ้าเกิน 260 ก็หยุด แต่ที่บ้านผมเนี่ยไฟมันไม่เกินอยู่แล้วนะฮะไม่มีคำว่าไฟเกินนะครับ มีแต่ไฟจะตกนะฮะดังนั้นในบางเวลาเนี่ย ในช่วงกลางวันเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะ run ทำงานได้เช่นกัน เพราะว่าไฟต่ำกว่า 180 นะครับ เพราะว่าที่แถวแถวบ้านผมเนี่ยนะฮะมีทั้งแคมป์คนงานก่อสร้าง มีทั้งอู่ซ่อมรถนะครับ บางวันเขาใช้ตู้เชื่อมไฟฟ้านะฮะเชื่อมกันทั้งวันที่แคมป์ก่อสร้างเชื่อมงานเชื่อมทั้งวันนะครับ มันจะมีบางจังหวะที่เขาเชื่อมแล้วไฟมันตกต่ำกว่า 180 นะครับ ตัว grid tie ก็ run บ้างหยุดบ้าง run บ้างหยุดบ้างทั้งวัน run ไม่ต่อเนื่องนะฮะซึ่งวิธีแก้ปัญหาของผมนะฮะอันนี้เป็นข้อมูลให้เพื่อนๆที่เจอปัญหานี้นะครับ ก็มันต้องมีการลงทุนเพิ่มนะฮะถ้าท่านอยากจะ run อินเวอร์เตอร์ on grid ให้ต่อเนื่องนะครับ ในกรณีที่ไฟฟ้าไฟตกนะครับ ที่เพื่อนๆหลายท่านเจอปัญหาอยู่นะครับ ก็คือวิธีแก้ปัญหาของผมนะฮะผมจะใช้ตัว Stabilizer นะครับ หรือว่าตัว AVR นะฮะเมื่อก่อนผมใช้ตัวนี้นะฮะมันเป็นที่เคยทำคลิป ก็มีเพื่อนๆหลาย ๆ ท่านสอบถามเกี่ยวกับตัว Stabilizer ตัวนี้เป็นตัวที่ผมทำขึ้นมาเองนะครับ มันเป็น step relay นะฮะก็สามารถปรับไฟได้ 4 step นะครับ แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้นะฮะตัวนี้เป็น เป็นแบบมอเตอร์ servo นะฮะคือปรับแรงดันด้วยมอเตอร์นะครับมันก็จะราบรื่นกว่า นะครับ แต่ว่าตัวหน้าจอตัวนี้มันแสดง230ตลอดนะฮะทำหน้าจอมาหลอกนะครับแรงดันจริงๆออกไม่ถึงนะครับพอผมปรับไว้ที่ประมาณ220นะครับตัวนี้เป็นตัวปรับแรงดันอัตโนมัตินะครับเพื่อ คอยรักษาระดับแรงดัน ไฟบ้านให้อยู่ที่220โวลต์ตลอดเวลานะครับทีนี้การใช้งานของผมทำยังไงนะฮะ อันนี้ผมให้ดูไฟบ้านก่อนนะครับ อันนี้เป็นแรงดันไฟบ้านผมนะฮะณตอนนี้ก็คือแต่ตอนนี้มาปกติอยู่ประมาณ210กว่าโวลต์เนี่ยถือว่าปกติอยู่นะครับ แต่จริงๆแล้วในบางเวลาเนี่ย นะฮะก็จะอยู่ที่ประมาณ200โวลต์เนี่ยอย่างเนี้ยนะฮะ200อันนี้มีการ ที่อู่มีการใช้ รู้สึกจะ อะไรอยู่สักอย่างหนึ่งนะฮะมีเสียงตัดเหล็กอยู่นะครับไฟก็สวิงไปสวิงมาอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้คือไฟบ้านนะครับผมวัดจากปลั๊กตรงนี้นะครับระบบผมอันนี้คือไฟบ้านปลั๊กเดียวที่มาที่เหลือเป็น ปลั๊กข้างบนนี้เป็นไฟที่ออกมาจากตัว stabilizer นะครับก็คือถูกปรับแรงดันมาก่อนมันจะถูกจ่ายออกไปที่ ตู้แช่เครื่องดื่มด้านหน้านะฮะเพราะว่า มันมีปัญหาในเรื่องของแรงดันไฟฟ้าไม่เสถียรนะครับผมก็เลยเอาตัวนี้มาใช้เพื่อปรับแรงดันให้มันอยู่ที่ประมาณ220โวลต์ ตลอดเวลาเนี่ยอันนี้คือแรงดันที่ออกจากตัว stabilizer นะครับ อันนี้คือไฟเข้า นี่นะฮะก็จะออกอยู่ประมาณ220ตลอดเวลานะครับ ซึ่งตรงเนี้ยนะฮะ เป็นปลั๊กไฟที่มาจากตัว stabilizer เพราะฉะนั้นปลั๊กนี้นะครับที่วิ่งไปตัววิ่งไปที่ตัว inverter on grid นะฮะ ไปเข้าตัว inverter on grid นะครับอันนี้คือไฟตรงนี้ก็คือแรงดันที่มาจากตัว stabilizer นะฮะเพราะฉะนั้นเวลาผม run เนี่ย on grid เนี่ยนะครับ มันก็จะ run ดันไฟออกไปนะฮะ ผ่านที่ตัว stabilizer ด้วยนะครับ ถามว่ามันสามารถ run ทำงานได้ไหม run ได้แน่นอนนะฮะผม ยืนยัน 100% เพราะว่าผม run ใช้งานอยู่นะครับ ผม run ใช้งานโดยผ่านตัว stabilizer อยู่ นะฮะ นี่นะครับปลั๊ก on grid นะฮะโดยไฟมาจากตัว stabilizer นะครับถามว่าดันย้อนได้ไหมย้อนได้แน่นอนนะฮะเพราะว่าผมลองดันเต็มที่ของคือลองดันปรับตัว on grid ดันเต็มที่เลยแล้วลองไปดูมิเตอร์นะครับมันหมุนถอยหลังถึงแม้ว่าเราจะดันผ่าน stabilizer มันก็ดันย้อนออกไปได้แน่นอน แล้วก็สามารถแก้ปัญหาในเรื่องของไฟตกไฟเกินได้ด้วยนะครับเพราะว่าตัว stabilizer เนี่ยมันจะคอยปรับแรงดันไฟบ้านให้อยู่ในช่วง220โวลต์ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นตัว on grid เนี่ย จะได้รับแรงดันช่วง220โวลต์ตลอดเวลาไม่ต้องกลัวว่าไฟจะตก ไฟจะเกินเพราะยังไง ไฟไม่ตกไฟไม่เกินแน่นอนนะครับ ไฟไม่ตกไม่เกินแน่นอน เพราะว่าตัว AVR หรือตัว Stabilizer เนี่ยมันก็คอยปรับแรงดันให้อยู่ในช่วง 220 โวลต์ตลอดเวลานะครับ ก็ เพื่อนๆที่มีปัญหานะครับ ไปซื้อมาใส่ สามารถใช้งานได้แน่นอนผมการันตีนะครับ เพราะผมใช้งานอยู่ ทั้งตัวแบบ step นะฮะอันนี้เป็น step นะเป็นรีเลย์เป็น step รีเลย์นะครับรีเลย์เปลี่ยน step นะครับตัวนี้เป็นมอเตอร์ servo อันนี้เพิ่งเอามาติดตั้งนะฮะอันนี้เพื่อนสมาชิกให้มา ตัวนี้เป็นขนาด 2,000 VA นะครับ 2,000 VA ก็อยู่ประมาณ 1,000 วัตต์นะฮะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆใช้อินเวอร์เตอร์ on grid ที่มีกำลังสูงๆนะครับผลิตกำลังได้สูงก็ต้องใช้ตัวใหญ่กว่านี้นะฮะอาจจะ 3,000 4,000 5,000 VA นะครับเพื่อให้มันรองรับ กำลังที่เราดันย้อนได้นะฮะตัวเนี้ยประมาณ 1,000 วัตต์ถ้าเพื่อนๆใช้ on grid 3,000 วัตต์ มันเวลามันดันย้อนนะครับมันก็จะมีปัญหาอาจจะมีการ protect ตัดการทำงานอะไรประมาณนี้เพราะว่าเกินกำลัง นะครับแต่ว่าที่ผมใช้งานอยู่ on grid ผมไม่กี่ร้อยวัตต์นะฮะก็เลยไม่มีปัญหานะครับ แต่ตัวนี้ราคาก็ พอสมควรนะฮะถามว่าแพงมากไหมมันก็ไม่แพงมากเท่าไหร่อย่างตัว2,000 VA ก็อยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ 2,000 กว่าบาท ตัว 2,000 VA ถ้า 4,000 5,000 VA ก็น่าจะอยู่ ถ้าเป็นรุ่นถูกๆก็อยู่ประมาณ 4-5,000 บาทนะครับแต่ว่าถ้าเป็นยี่ห้อดีหน่อยก็อาจจะอยู่หลักหมื่นเหมือนกัน แต่ว่าถ้าอินเวอร์เตอร์ on grid มัน run ไม่ได้เราก็ต้องซื้อมาติดตั้งนะครับแล้วก็จะเป็นผลดีต่ออินเวอร์เตอร์เราด้วยนะฮะแรงดันไฟฟ้าเสถียร อินเวอร์เตอร์ก็ทำงานได้ราบรื่นนะฮะเดี๋ยวผมจะทดลอง run ให้ดูนะนี่ผมยังไม่ได้ run นะครับ ทดลอง run ให้ดู อันนี้ไฟผม run จากแบตนะฮะแบตมันยัง แรงดันมันยังไม่ถึงมันเลยยังไม่ run เดี๋ยวผมปรับให้มัน run นะครับอันนี้ก็เป็นแรงดันที่มาจากตัว stabilizer ก็อยู่ในช่วง220นะฮะ216จนถึง226นะครับ ตอนนี้ grid tie เริ่ม run แล้วเห็นไหมฮะ ก็ดันผ่านจากตัว stabilizer หรือตัว AVR ไปนะครับผมตั้งไว้ที่220วัตต์นะครับ ก็สามารถ run ได้นะฮะสามารถแก้ปัญหาในเรื่องของไฟตกไฟเกินได้นะครับ ก็เอามาไว้เป็นข้อมูลให้เพื่อนๆนะครับ ที่เจอปัญหานี้เพราะหลายท่านสอบถามเข้ามานะครับ ผมก็ไม่มี เวลา มาทำคลิปตอบนะฮะก็อันนี้ว่างก็ถือโอกาสทำคลิปให้ เพื่อนๆที่เจอปัญหานี้ได้ดูกันนะครับ ว่าโอเคมันใช้งานได้แล้วผมก็ใช้อยู่แล้วก็ใช้มานานแล้วด้วยนะครับ ก็มีคำถามเนี้ยอยู่ในกลุ่ม Facebook อยู่บ่อยๆว่าเราจะแก้ปัญหายังไงนะฮะ ก็คลิปนี้หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เจอปัญหานี้นะครับ ก็คลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ